สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับใน Channel โอ๊ตพาชิม พอดีมีเขาเรียกว่ามีผู้ติดตามนะครับ ก็อยากให้โอ๊ตพูดถึงเรื่องของการใช้กาแฟ เมล็ดคั่วอ่อนนะครับ กับเจ้าเครื่องบด ตัว MOHO นะครับ เพราะว่าใน EP ที่ผ่านมาที่รีวิว Timemore C2 ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้กาแฟเมล็ดคั่วอ่อนนะครับ ก็คงจะต้องชอบอันนี้ฮะในช่วงนี้คือกาแฟดอยช้าง เพราะว่าทานแล้วมันหอมมากนะครับ เพราะวันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กาแฟดอยช้างนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่ก็บังเอิญไปซื้อเขามาแล้วก็อร่อยดีนะครับ ชอบ นี่คือเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนนะครับ ที่จะเอามาใช้บดนะครับ กับเจ้า เครื่องบด MOHO นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า ระหว่าง MOHO กับ Timemore เนี่ย ตั้งเฟืองบดคลิกคล้ายๆกันก็คือโอ๊ตจะบดละเอียดหน่อยนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง คือเวลาบดมันก็จะค่อนข้างที่จะหนืดมือนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมล็ดคั่วอ่อนก็จะมีความที่แข็งกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ใช้ทั้งสองรุ่นนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นะครับ นิดหนึ่งนะครับ ทุกคนก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับที่จริงแล้วนะฮะ ผมใช้วิธีการกะเอานะครับ เพราะว่า มันบรรจุได้ประมาณ 20-25 กรัมนะครับ ก็จะค่อยๆใส่ไปประมาณนี้พอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ก็ลื่นมือครับ เพราะว่า ด้วยเครื่องบด MOHO เนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง คือ MOHO เนี่ยเขามีความเสถียรในเรื่องของเฟืองสแตนเลส CNC เขาอะครับ เพราะว่า รูปลักษณ์ของเฟืองเนี่ยอาจจะมีหลายๆท่านเห็นในภาพในรีวิวของทาง MOHO Shop ที่เขาโพสต์นะครับ มันก็จะมีเรื่องของเฟือง ซึ่งเฟืองตัวที่เป็น 38 มิลที่อยู่ใน body ของ MOHO ตัวนี้เขาละเอียดนะ ผมว่าเขา ทำผลงานมาได้ดีทีเดียว ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Timemore T2 ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ดีไซน์ของเฟืองมันจะมีความต่างกันนิดนึงนะครับ ถามว่าใช้แล้วเป็นไงบ้างทั้ง2รุ่น ผมใช้ทั้ง2รุ่นนะครับ ตอนนี้คือ MOHO กับ Timemore T2 แต่ด้วยความที่เนี่ย ผมเองก็เป็นคนที่ artist นะฮะ คือชอบในเรื่องของ mechanic เหล่านี้ด้วย ก็ชอบตรงไม้วอลนัทของ MOHO เพราะจับแล้วมัน มันกระชับดีอ่ะเพราะมันจะเข้ากับอุ้งมือพอดีเลยนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัว นะครับส่วนยางเนี่ยเป็น accessory ที่เผื่อบางท่านคือกลัวว่ามันจะลื่นบางท่านมือเล็กอะไรเงี้ยทาง MOHO เขาก็มียางให้นะครับแต่วันนี้ผมมันเน้นเรื่องของ กาแฟคั่วอ่อนนะครับที่มีผู้ติดตามนะครับใน Channel YouTube อยากให้โอ๊ตรีวิวตรงนี้หน่อยนะครับเขาจะได้อาจจะเอาไปเปรียบเทียบดูได้นะครับ แค่ดูบดลื่นมากครับลื่นมือมาก ก็เอาจริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนก็คงจะ มีคำตอบอยู่ในใจนะครับแต่ใน EP นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ โอ๊ตจะไม่พูดถึงเรื่องรสชาติกาแฟนะครับ คือจะเอาในเรื่องของ รายละเอียดของเนี่ยแหละเวลาบดเขารู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวลองดู นี่คือจะไม่ตัดต่อนะคลิปนี้คือจะเป็นเรื่อง บดเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนเลยนะครับ EP นี้ เนี่ยมันค่อนข้างจะลื่นมือมากเลย อ่ะ เคาะนิดหนึ่งครับ นี่อ่ะ ชัดๆเดี๋ยวนะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม มันชัดๆเลย ชัดๆนะครับ อีกนิดหนึ่งอ่ะใกล้ๆนี่ครับนี่คือผลงานเจ้า เครื่องบดนะครับ MOHO นะครับที่ใช้กับเนี่ยผล นี่คือ MOHO นะครับที่โอ๊ตใช้เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนคืออันนี้นะครับ ครั้งที่แล้วตอน EP ที่38ตอนที่ใช้ของดอยช้างก็ใช้คั่วอ่อนนะครับแต่ใช้เครื่องบดตอนนั้นเป็นเครื่องบดมือหมุนของ Timemore C2 แต่วันนี้คือมีผู้ติดตามเขาอยากให้ใช้ของ เจ้า MOHO นะครับก็วันนี้มาใช้เครื่องบด MOHO นะครับแล้วก็ใช้เป็นกาแฟตัวเดียวกันคือ กาแฟดอยช้างอันนี้ทำไมถึงชอบตัวนี้เป็นพิเศษทางแบรนด์เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะบอกก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดจะมาเป็นสปอนเซอร์ใน EP ต่อไปก็ได้นะครับเพราะใช้แล้วรู้สึกชอบกลิ่นมันหอมมากครับคือช่วงวันก่อนเนี่ยโอ๊ตก็จะใช้กาแฟ ในการทำรีวิวหรือทำกาแฟก็จะเป็นครั้งนี้แล้วก็จะเป็นกาแฟตัวนี้นะครับเป็นคั่วเข้มนะครับหรือไม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวคั่ว มันเป็นคั่วกลางกับเข้มผสมกันนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือรุ่นน้องเขาให้มา ก็คือซื้อเขาแล้วแหละนะครับพอดีเขาไปอยู่ที่ลำปางมาเป็นคั่วเข้มเหมือนกันเป็นกาแฟดอยแม่ซานนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดู คืออันนี้ก็เป็นคั่วเข้ม เอาเป็นว่า EP นี้นะครับ ทุกท่านก็คงจะหายสงสัยแล้วเนาะกับ การใช้เครื่องบด MOHO กับเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนอันนี้นะครับ เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนเดี๋ยวเอาให้ดู กลิ่นมันหอมเหมือนช็อกโกแลตนะครับ หอมมากเลยขนาดยังไม่ได้ดริปนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวก็คงจะเอาไปดริปกัน ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม EP นี้นะครับสำหรับคนที่ชอบกาแฟดริปแล้วก็เครื่องบดมือหมุน ผมก็ยังยืนยันว่า MOHO ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจะเข้ามาตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ต้องการหาเครื่องบดกาแฟมือหมุน เครื่องละประมาณสัก 1,600 กว่าบาทใช่ไหมเขาขายประมาณ 1,600 1,700 ประมาณนี้แหละนะครับ ลองติดต่อที่ MOHO Coffee ดูนะครับ โอเคนะครับ เราเจอกันใน EP ต่อไปนะ EP นี้มามันแบบเขาเรียกว่าเอาใจผู้ติดตามนะครับจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ทิ้งท้ายด้วยเนื้อกาแฟ โอเคนะครับ